นะจากเรื่องของน้องแนทฮะผมไปกันที่เรื่องของคุณต้อยนะครับคุณต้อยบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองครับเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดโคราชนครราชสีมาครับเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าเขาลืมเราแล้วนะครับตอนนี้คุณต้อยอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณต้อย
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นะครับคุณต้อยตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
อ๋อพอดีผมทำงานครับ
ทำงานเกี่ยวกับ
ก็เลย อ๋อผมทำพวกตกแต่งอะครับ
อ๋อทำงานตกแต่งแล้วก็ต้อง
พอดีมันต้องมาทำกลางคืน
ทำไมต้องทำกลางคืนน่ะ
อ๋อพอมันทำที่ห้างอะครับมันต้องเข้าทำงานกลางคืน
อ๋อคือเรารับงานที่ห้างฉะนั้นตอนกลางวันห้างเปิดเราก็เลยต้องมาจัดการแต่งเติงนู่นนี่ก็คือตอนกลางคืน
ใช่ครับ ใช่มันทำไม่ได้
อ่าฮะแล้วตอนนี้คุณต้อยอยู่กับใครครับ
ใช่ครับ อยู่คนเดียวครับ
อ่ะเอาแล้วคนอื่นไม่มีทีมงานเหรอ
อ๋อคือทีมงานอยู่ทำงานอยู่ข้างบนครับให้ลูกน้องทำอยู่ข้างบน
อ๋อโอเคตอนนี้ก็คือแยกกันทำงาน เราก็ทำตรงนี้ลูกน้องก็ทำอีกตรงหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะถ้างั้นวางอุปกรณ์ก่อนวางมือก่อนแล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังหน่อยเรื่องที่บอกว่าเขาลืมเราแล้วเหตุการณ์ที่เจอณยังถนนหนึ่งนะฮะเส้นทางที่มุ่งหน้าไปทางโคราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่ามันนานหน่อยนะ20กว่าปีนะเหตุการณ์ที่ว่านี้น้องไปเจออะไรมาครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือตอนนั้นผมคือเฒ่าแก่ส่งให้ไปดูงานที่โคราช
ครับ อืม
โดยปกติเนี่ยเฒ่าแก่เขาจะไม่รับงานต่างจังหวัด
ครับ
แต่ว่าที่เฒ่าแก่ต้องไปเพราะว่าทางคนที่ป้อนงานเฒ่าแก่เนี่ย
อืม
เขาขอร้องให้ไปช่วย
ครับ
ไอ้นี่เฒ่าแก่ก็เลยให้ผมมาไป
อืม
ก็ส่งไป4 คนโดยให้ผมเนี่ยเป็นคนไปดูแล
ครับ อืม
ก็มีเด็กฝึกงานอายุ15 1 คน17 1 คนแล้วก็
ครับ
รุ่นพี่คนหนึ่งอายุ28แต่ว่าประสบการณ์เขายังไม่มากเท่าผม
อืม ครับ
ผมต้องบอกก่อนว่าผมจบป .6 มาเนี่ยผมก็เดินสายอาชีพทำงานเลย
อืม อืม
งั้นผมก็เลยมีประสบการณ์สูงกว่าเพื่อนเฒ่าแก่เลยให้ไปดู
ครับ อืม
อันนี้วันนั้นออกเดินทางไปถึงนู่นก็เที่ยง นะครับแล้วก็พอเที่ยงเสร็จปุ๊บก็รอบ่ายเสร็จก็เข้าสายงาน
อืม ครับ
ก็ไปเคลียร์กับ คนดูแลโรงงาน นะครับ
อืม
ว่าจะเข้าทำอะไรกันยังไงเสร็จปุ๊บก็คือสรุปต้องทำกลางคืนหลัง 2 ทุ่ม
อืมอืม
เพราะว่ากลางวันเนี่ยเขาทำงานกันอยู่
ครับ
เราไปทำไม่ได้
อืม
อันนี้เฒ่าแก่ออกมาเสร็จปุ๊บเฒ่าแก่ก็พาไปบ้านเช่า
ครับ
ไปเข้าบ้านเช่าเสร็จปุ๊บเนี่ย บ้านเช่าตรงเนี้ยถ้าขับรถเนี่ยรถใหญ่เนี่ยมันขับผ่านซอยข้างถนนทางเดินเนี่ยไม่ได้
อืม ครับ อืมอืม
มันต้องไปอ้อมเกือบกิโลครับ
ครับ
แต่ถ้าเดินตรงนี้มาเนี่ยออกมาตัดถนนใหญ่เนี่ยประมาณสัก500 หรือ 600 เมตร
อืมอืม
นะครับ ทีนี้บ้านเช่าเสร็จปุ๊บเฒ่าแก่ก็จ่ายตังค์ให้กับ
ครับ
เจ้าของบ้านเช่าไปเรียบร้อย
อืม
คือตรงเนี้ยที่เฒ่าแก่เลือกเพราะว่าก่อนหน้านั้นเฒ่าแก่เขามาดูไว้อยู่แล้ว
ครับ
ก็ตอนที่มาดูงานนะครับเขาก็เลยมาหาบ้านเช่าไว้
อืม ครับ
และบ้านเช่าที่อื่นมันไม่มีนอกจากที่นี่เนื่องจากว่าเราอยู่แค่เดือนเดียว
เออ อืม
ที่อื่นก็ไม่ให้เพราะว่าเขาอยากได้ลูกค้าที่อยู่นานๆเขาก็เลยได้ที่นี่ก็เลยเอาที่นี่ไปเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
ไปอยู่ที่นั่นคืนหนึ่งคืนสองคืนสามไม่มีอะไร
ครับ
พอคืนที่สี่เนี่ย
อืม
คือเนื่องจากว่าหน้างานมันมีปัญหาคืนแรกคืนสองคืนสามเนี่ยผมตามแก้อยู่
ครับ
นะครับพอคืนที่สี่เนี่ย มันเสร็จเร็วก็คือตีสาม
อืม ครับ
พอตีสามเสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่าน้องๆกับพี่เขา เหมือนยังปรับสภาพ
อืม
การทำงานไม่ได้ก็เลยบอกงั้นก็กลับไปนอนก่อน
อืม ครับ
ผมขอดูงานเดี๋ยว2 ชั่วโมงว่ามันจะมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหา
อา อา
ผมพรุ่งนี้จะได้มาแก้ได้ถูก
ครับ
เสร็จปุ๊บ ผมดูเกือบ2 ชั่วโมงเกือบตี 5ครับผมก็เดินกลับ
อืม ครับ
พอเดินกลับไอ้เส้นทางลัดเนี่ยครับ ผมเดินไปเสร็จปุ๊บ คือถนนเนี่ยไฟเนี่ยมันจะห่างกันนะไฟออกเหลืองๆนะครับมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม อืม ครับ อืม
แล้วทางเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนมันไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับ
ครับ
ก็สังเกตว่าเดินไปเสร็จเนี่ยเห็นคนแก่อยู่2 คนนะครับอยู่ขวามือ
อืมอืม
เป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ครับ อืม
ผู้หญิงนั่งยองๆใส่ผ้าถุง
ครับ
นะครับใส่เสื้อสีขาว
อืม
ก็เหมือนมีคอกระเช้าอยู่ข้างในครับแล้วก็ผ้ามันออกจะโปร่งหน่อยเป็นตาตาฮะ
ครับ อืมๆครับ
มันจะเห็น เสร็จแล้วคุณตาเนี่ยก็เหมือนใส่เสื้อเชิ้ตคอปก
อื มๆ
เป็นทางขวาง
ครับ
นะครับกางเกงอ
<clears throat>
อกดำแล้วกรมผ้าจำไม่ได้เพราะว่ามันมืดนะครับ
อืม ครับ
ก็คุณยายก็นั่งร้องไห้
อืม
ว่า ตา
อืม
เขาลืมเราแล้วเขาทิ้งเราแล้ว
อืม อืม
ผมก็เอ๊ะ ใครมาทิ้งแก
ครับ
ผมก็ เอะใจว่ามันก็ตี 5แล้วนะคนแก่ส่วนมากคือเขาจะไปตลาดกัน
เออๆๆ ครับ
หรือว่าลูกหลานมาลืมรับแกเปล่า
อื มๆๆๆ
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้คือรถใหญ่มันมาไม่ได้นอกจากมอเตอร์ไซค์
ครับ เออ
ได้
ครับ
ผมก็ไม่สนใจอะไรก็คิดว่าเขาคงรอลูกหลานแหละก็คือกลับไปนอน
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อาทิตย์กว่าๆเนื่องจากตอนนั้นผมไปก็ประมาณนี้ครับตุลาพฤศจิกาเนี่ยคืออากาศมันเริ่มหนาวนะครับอากาศมันเปลี่ยน
ครับ อืม ครับ เออ
แต่ผมเป็นภูมิแพ้ครับแพ้อากาศ
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยคือผมกินยา
อืม
แล้วน้องเขาก็มาปลุกว่า
ครับ
พี่ได้เวลาออกทำงานแล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปทำก่อนแล้วกันผมก็สั่งว่าให้ไปทำอะไรบอกขออีกสักชั่วโมง2
เออๆครับ
ชั่วโมงกันแล้วกันเดี๋ยวจะเดินตามออกไป
อืมๆ ครับ
อันนี้ผมก็สะดุ้งตื่นมา 2 ทุ่มกว่า
อืม ครับ
ก็รีบอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็เดินออกไป
อืม
พอเดินออกไปเนี่ย
ครับ
ช่วงระหว่างที่เดินออกไปเนี่ยอยู่ดี มันก็ หมามันมาจากไหนไม่รู้ครับมันหอนกันเกลียวเลยนะ
อืมอืม ครับ เหรอเออๆ
แต่วันที่มาตี 5วันนั้นนะคือ
ครับ
ไม่มีสักตัวหนึ่ง
อืม
พอเดินไปเสร็จปุ๊บก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเลยครับ
ครับ
เฮ้ยหมาหอนเองใจก็คิดนะครับ
อืม
เฮ้ยผีจะหลอกก็วะ
ครับเออ
แต่คิดในใจเฮ้ยผีไม่น่ามี2 ตัวนะ นะครับในใจคิดนะ
อืม
ก็เดินไปพอเดินไปเสร็จปุ๊บ ก็เจอตายายคู่นี้อีกอะ
หือเหมือนเดิมเลย
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้คือคุณยายไม่นั่งนะยืน
ครับ อืม
แล้วก็ร้องไห้เหมือนเดิมแล้วก็พูดคำนี้เหมือนเดิม
อืม ครับ
ว่าตาเขาทิ้งเราแล้ว
เฮ้ย
เขาไม่น่าลืมเราเลยเขาไม่น่าทำแบบนี้อะไรเงี้ย
เออๆๆ ครับ
ผมก็เดินเลยแกไปแล้วนะ 2-3 ก้าว
อืม
ด้วยความเอะใจอะครับ
ครับ
ใครจะมาทิ้งว่าแล้วแกมาร้องอะไรอยู่
นี่
ประจำเลย
สองครั้งแล้วนะ2ครั้งแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยเอะใจพอเอะใจปุ๊บผมก็เลย
ครับ อ้อ ครับ
ถอยหลังมาถามกันเลยดีกว่า
เอ อๆ
ผมก็เดินถอยหลังถามมาเสร็จปุ๊บก็ถามตาครับ
ครับอืม อืม
ตาเป็นไรเหรอยายเป็นไรถึงร้องไห้
ครับ เออๆ
บอกอ๋อไม่มีอะไรหรอกไอ้หนุ่มเอ้ย ยายแกร้องไห้เพราะว่า แกเสียใจ
อืม
ลูกหลานอ่ะเอาเราสองคนอ่ะมาทิ้ง
อืมอืม
อ้าวแล้วผมก็เลยถามอ้าวแล้วตากับยายอยู่ยังไงอ่ะ
ครับ
ก็บอกเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่แหละ
อืม
คือลูกหลานเอามาทิ้งพอดีมีบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังนึง
ครับ อืมๆๆครับครับ
เขาใจดีเขาให้อยู่ เหรอผมก็เลยบอกคุณตามีเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านไหมเดี๋ยวผมจะโทรไปหาลูกหลานให้
อา อื มๆๆ
บอกไม่มีที่บ้านไม่มี
<coughs> ครับเออ
ตาก็ไม่รู้
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกไอ้หนุ่มเอ้ย
อืม
ไปเถอะ
อืม
ไอ้ที่ผมก็รีบเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ผมออกสายแล้วอ่ะ
อืมๆๆ
ก็เลยตัดสินใจเอ้าแล้วนั้นก็ไป
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
ผ่านไปทำงานกลับมาก็ไม่มีอะไรอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งผมงานผม
อืม อืม
จบแล้ว
ครับ
พอจบเสร็จปุ๊บผมก็กลับมานอนแล้วก็วันนั้นคือเสร็จเร็วด้วย
อืม ครับ
ก็นัดลูกค้าไว้ว่าจะมาตรวจงานกันตอนประมาณ 9 ถึง
อืมๆๆ
10 โมง
ครับ
ผมก็เดินไป
อืม
ตรวจงานนะครับ
ครับ
พอตรวจเสร็จปุ๊บผมก็กลับมา
อืม
ไอตอนขากลับเนี่ย
ครับ
ในใจมันนึกนะครับเอะใจว่าเอ๊ะ
เออเออ
ตากับยายก็บอกว่าแกถูกลูกหลานทิ้ง
อืม
และมีบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยหนึ่งหลังๆแกอยู่
ครับ ครับเออ
ก็เลยเอะใจก็คือเดินมันเป็นหญ้านะครับขึ้นประมาณหน้าแข้ง
อืม ครับ อา
ผมก็เดินย่ำไปตรงที่แกบอก
ครับ อา
มองซ้ายมองขวามองยังไงก็ไม่เห็นบ้านสักหลังเลยคุณป๋อง
ครับ อื มๆๆๆ
ทีนี้มองซ้ายไปเสร็จเนี่ยมันจะเห็นต้นกอกล้วยอยู่ประมาณ
ครับ
7-8 ต้นขึ้นเป็นกลุ่มนะครับ
อา อืม
แล้วมันจะมีหญ้าเนี่ยขึ้นเป็นเนินเป็นนูนอยู่ฮะ
ครับ อืม
ผมก็เอะใจเอ๊ะ ทำไมมันสูงกว่าปกติ
ครับ
มันเหมือนว่าตรงอื่นมีรอยตัดแต่ตรงเนี้ย
อา
มันจะเว้นไว้ไม่มีคนไปทำ
เออ
อยู่หลังกอกล้วยเนี่ย
อืมๆ
ผมก็เดินเข้าไปค่อยๆเดินเข้าไป
ครับ <clears throat>
แล้วก็ค่อยๆแหวก
อืม
พอแหวกนั่นคือมันเป็นศาลครับคุณป๋อง
ครับ เป็นศาลอะไร
เป็นศาลตายาย
ศาลเพียงตาลักษณะศาลเป็นยังไงทำด้วยไม้หรือปูนื
ใช่ครับ ก็ค อเป็นไม้ครับ
เออ
แต่หลังคาเนี่ยคือตีแบบธรรมดาคุณป๋องก็คือแบบ
ครับ อืม
ตัดสังกะสีแล้วมาดัดโค้งข้อเมาฮะ
อื มๆๆ
นะครับเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยตรงใต้ศาลเนี่ยมันก็จะมีพวกตุ๊กตาอะไรพวกนี้ที่หักๆวางอยู่
ครับ อา ครับ อาๆๆ
แล้วผมก็แหวกเข้าไปดูพอเห็นศาลตายายผมก็
ครับ อื้อฮือ
ใจ วิวๆแล้วนะ
อา
แต่ที่วิวมากกว่านั้นก็คือว่า
ๆครับ
มันมีกองผ้าวางอยู่ตรงนั้น
อา
ผมก็เอ๊ะใครมาผูกกองผ้าอะไรไว้ตรงนี้
ครับ อืม
ผมก็แกะ
ครับ
พอแกะเท่านั้นแหละครับคุณป๋อง
เออๆๆ
แทบช็อก
คือ
คือเป็นรูปถ่าย
เฮ้ย
คนที่ไปตั้งงานศพครับ
รูปถ่ายที่เขาเอาไว้ตั้งตรงงานศพ ก็จะเป็นรูปขาวดำสมัยก่อนต้องเป็นรูปขาวดำ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นรูปหน้าที่เราเห็นเต็มๆแล้วเป็นรูปของ
ใช่ ใช่ครับ คุณตา
และ
เสร็จแล้วผมก็ ดึงมันซ้อนกันนะครับ
อืมๆ
ก็ดึงขึ้นมาอีกทีข้างล่างคือ
ครับ อา
คุณยาย
โอ๊ย
แล้วอีกอันหนึ่งคุณป๋อง
อืมครับ
มันมีภาพอีกอันหนึ่งเป็นกรอบเหมือนกันแต่ว่าบานเล็กกว่าอยู่หลังสุด
อืมๆครับ อาๆๆ
เปิดขึ้นมาเป็นรูปคุณยายน่าจะแก่กว่าสองท่านนี้
ครับ อา ครับ
แต่ผมไม่เห็นท่านนี้นะตอนวันนั้น
อา
แล้วตัวหนังสือ
ครับ
คือมันเหมือนมันมีฝนตกหรืออะไรเงี้ยน้ำมันเข้าตามขอบ
อืม อืมครับ
คุณตาเนี่ยเห็นเฉพาะตั้งแต่ เหนือคิ้วขึ้นไปนะครับแล้วก็
อืมๆๆ
ปาก
ครับ
ส่วนคุณยายคนนั้นน่ะ
อา
ก็คือน้ำเข้าเนี่ยคือ
ครับ
เห็นตรงผมอยู่ผมอยากโศก
อื้อฮืออื
ออกหยิกๆนะครับ
อๆๆๆๆ
คืออ่านไม่ออกเลยว่ามรณะอะไรมาไหลเพราะว่ามันเหมือนน้ำเข้าครับแต่บาหลังสุดก็คือมันน่าจะเล็กกว่า
ครับ อาๆ ครับ อืม
น้ำไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ครับ
แต่มันไม่มีชื่อ
อืม
บอกไม่มีคำว่ามรณะไม่มีอะไรเลยมีแต่รูป
ครับ อา
ก็คือเท่านั้นแหละครับคุณป๋อง
โอ้โฮ ครับ
ผมผูกผ้าเสร็จปุ๊บ
อืม
มีกี่เกียร์ครับใส่หมดเดิน <laughs> เดินกลับ
ครับ โอ้โฮโอ้โฮ <coughs> อืม อะฮะ
เสร็จแล้ว
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บ วันรุ่งขึ้น
ครับ
ก่อนที่ผมจะกลับเข้ามาที่มาเดินหาบ้านคุณตาคนนี้นะครับไอ้ที่ว่าคุณตาบอกเนี่ย
เออ ครับ อืม ครับ
ผมได้สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อืมๆครับ
มันมีเพจลิงก์นะครับ ผมก็เพจลิงก์ไปบอกเฒ่าแก่ว่าให้มารับพรุ่งนี้ได้เลยเพราะงานเสร็จเรียบร้อยแล้วตรวจงานเรียบร้อยแล้ว
เออๆ ครับ เออเออ
เฒ่าแก่เขาก็ คงรู้แล้วแหละก็คือเฒ่าแก่เขาบอกไว้ว่าถ้าเสร็จแล้วให้โทรบอกวันรุ่งขึ้นเขาก็จะมารับ
ครับ อืมอืม
พอวันรุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บ
ครับ
ผมให้น้องสองคนน่ะ
อา
ไปที่หน้างาน
อา
เดินไปแล้วก็ให้ไปเก็บของไปรอเฒ่าแก่ที่นู่น
ครับ อืม
ส่วนผมกับรุ่นพี่คนนึงเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ห้องเช่า
อา
เสร็จแล้วเฒ่าแก่มาปุ๊บเขาก็ขนของเครื่องมือเสร็จใส่รถแล้วก็มารับพวกผมกลับ
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
ไอ้วันรับกลับเนี่ยผมก็รอว่าเอ๊ะ
ครับ
ตอนรถเสร็จปุ๊บ บ้านไม่ล็อกเฒ่าแก่บอกไว้อย่างนี้แหละของไว้อย่างนี้แหละ
อืม อืม
ถามอ้าวแล้วเจ้าของบ้านเขาไม่มาเหรอ
ครับ
เขาบอกอ๋อไม่มันเหมาเขาเหมาจ่ายกันแล้ว
อา
ก็คือจ่ายเท่านี้อ้าวเหรอ
ครับ
ผมกล่าวว่าถ้าเขามา
อืม
ผมจะถามว่า
<clears throat> อืม
ตรงนี้มันเคยมีอะไรหรือเปล่าแต่ผลสุดท้ายคือ
ครับ เออๆๆๆครับ
ไม่ได้ถาม
เพราะเขาไม่มา
ว่าเขาไม่มาเพราะเฒ่าแก่บอกเดี๋ยวเย็น
เราก็เลยไม่ได้ถามก็ไม่รู้เลย
ใช่ ใช่เพราะเฒ่าแก่เขาบอกว่าเดี๋ยวเย็นน่ะ
เหรอ เออ ครับ
คือเขาจะมาล็อกเอง
อืมครับ
เราก็เลยกลับเพราะขากลับเนี่ยพอออกไปแล้วเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยคือ
โอ้โฮ อืมๆ ครับ
พอออกมาแล้วเฒ่าแก่เขาจะชอบแซวไงว่าบางทีไปต่างจังหวัดเนี้ย
อืม ครับ
เขาบอกเฮ้ยมึงไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าถ้ามึงไม่เที่ยวถือว่ามึงมาไม่ถึงจังหวัดนี้
อา ครับ
เฒ่าแก่เขาก็ถามแบบนี้บอก เที่ยวที่ไหนล่ะ
อืม
เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวแถมไม่สบายต่างหากไอ้ไม่สบายและแถมเจอผีต่างหาก
ครับ เออ เออ ครับ
เท่านั้นแหละครับไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออเออ
ก็ตกใจเฮ้ย เจอเมื่อไหร่อะไรยังไงที่บ้านหลังนี้หรือเปล่าบอกไม่ใช่
เออเออ ครับ อืม
ก็เล่าให้ฟังก็คือข้างถนนเนี้ย
<clears throat> ครับ
เฒ่าแก่คือออกมาประมาณสักน่าจะร่วมประมาณสัก10 กว่าโลแล้วอะครับ
อืมๆ ครับ
เฒ่าแก่บอกทำไมไม่บอกกูวะ
เออ
กูจะได้จอดกูได้เดินไปดูบ้าง
เออๆๆครับ โอ้โฮ
เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ
โอ้อยากจะบอกว่าพี่ต้อยเล่าเรื่องได้ดีและสนุกมากครับ
ครับ
ฟังแล้วผมมีอารมณ์ร่วมไปกับพี่ต้อยทุกคำทุกประโยคที่เล่าเลยฮะ ฟังแล้วสนุกมากแล้วผมเชื่อสนิทใจเลยครับว่าพี่ต้อยไปเจอเหตุการณ์ที่ว่านี้มาจริงๆครับมันมีคำถามนิดเดียวพี่ต้อยก่อนวางหูนะครับตอนที่เดินเข้าไปเจอศาลทำไมถึงรู้ว่ามีเป็นศาลตายายมีรูปปั้น
ครับ ครับ ครับ
ตารูปปั้นยายเล็กๆอยู่ในศาลเหรอครับ
ใช่ครับ
เหรอ โอ้โฮ
ผมว่าที่ท่านที่ตาคุณตาแกบอกว่าอาศัยอยู่บ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเขาหลังใจดี
อืม ครับ อืม ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นของตา ศาลตายายนี่แหละที่ให้ท่านอาศัยอยู่
นะนั่นแหละคือผมมองว่าน่าจะเป็นคือคงเป็นศาลเดิมที่มีอยู่แล้วแหละศาลเนี่ย
ใช่ครับ
เดาว่านะจากที่ฟังนะผมว่าศาลเนี้ยมีอยู่แล้วแล้วก็เจ้าของเดิมไม่รู้ว่าเป็นคุณตาคุณยายยังคนไหนยังไงนะแต่ว่าตายายที่คุณต้อยเจออะผมว่าน่าจะเป็นรูปที่เปิดไปแล้วเจอที่ซ้อนกันอยู่อะครับผมว่าอันเนี้ยเหมือนกับตายายคู่เนี้ยน่าจะมาอาศัยตายาย
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าไม่รู้นะ เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าจะเป็นเจ้าของรูปเก่าที่ว่าน้ำเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นตายายที่คุณต้อยเจอเนี่ยมาอาศัยอยู่
ครับ ผมมองอย่างนี้นะคุณต๋องผมว่านะครับ
อืม ครับ
ผมว่าลูกหลานน่ะ
อืม
น่าจะเอามาทิ้ง
เหรอ
เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นที่เศษ
อืม ครับ
ซากปรักหักพังของตุ๊กตาเสียงกระบาลอะไรตรงนั้นเต็มไปหมด
อืม ครับครับ อา
ก็เหมือนว่ามาผูกแล้วมาทิ้งวางไว้กับศาลตายายเนี่ยมาเสียบไว้ก็อย่างที่คุณตาคุณยายแกบอกว่าเขาทิ้งเราแล้ว
ครับ อืมๆครับ เนี่ยเออเขาทิ้งเราแล้วเขาลืมเราแล้วแสดงว่าจะสื่อไปถึงญาติ
ใช่ครับ
ถึงลูกหลาน
ใช่ครับ
ที่เอาแกมาทิ้งไว้ที่นี่แต่ว่ามาทิ้งในลักษณะของการเป็นรูปแต่ว่าเป็นรูปที่ตั้งหน้าศพ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
แต่เท่าที่ผมดูจากรูปสองบานแรกนะครับคุณป๋อง
อืม ครับ อืม
คือระยะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยจากรูปเนี่ยจากกระดาษจากกรอบแล้วเนี่ยผมดูว่า
ครับ เออ ครับ
ไม่น่าจะห่างกันเท่าไหร่ผมว่าน่าจะตายคือตายในเวลาใกล้กัน
อืมๆ ครับ อืม
แต่บานหลังสุดเนี่ยเก่ามากก็คือกรอบแตกแบบ
ครับ เออๆ
สีอะไรพวกนี้กรอบคือแตกหลุดรอดแล้วครับ
ครับ เออๆผมถามหน่อยดิคุณผู้ฟังนะคุณต้อยเป็นความรู้นะคือปกติเวลาเราเจอลักษณะแบบเนี้ยคนที่จะมาทิ้งเนี่ยเขาก็ต้องทิ้งพวกตุ๊กตาพวกตุ๊กตาเสกบาลตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตานางรำอาจจะเป็นเขาเรียกว่ากุมารทองเป็นพระที่ชำรุดหักนะครับหรือว่าเป็นพวกศาลเตี่ยจูเอี๊ยะศาลพระภูมิเก่าที่มันพังที่มันหักอะเนาะแต่ไม่มีใครมักจะเอารูปบรรพบุรุษหรือว่ารูปคนตายรูปคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่ามาทิ้งนะ
ครับ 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 ผม คือมันมองอีกประเด็นนะคุณป๋องผมไม่รู้ว่า
อืมๆครับ
เขาแบบ
อืม
ย้ายบ้านหรือลืมอะไรเอาไปหรือเปล่าหรือว่าต้องการย้ายบ้านแล้วก็คือไม่เอาไปแล้วคือเอาไปทิ้งหรือเปล่าแต่ผมว่า
ครับอืมๆๆครับ อืมๆ ครับ เออ
มันไม่น่าทำแบบนี้ครับ
เฮ้ยฟังแล้วผมสงสารนะคือสงสารคุณตาคุณยายอะถึงท่านจะไม่ได้เป็นคนแล้วนะแต่ฟังแล้วก็น่าสงสารน่ะคือถามว่าน่ากลัวไหมเนี่ยผมว่าตอนที่คุณต้อยเจอผมว่าคุณต้อยอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะตอนที่เจอคุณตาคุณยายเนี่ยมารู้ตัวตอนที่ไปเจอศาลถูกไหมครับนะครับผมว่าแกน่าสงสารนะคือเป็นผีที่น่าสงสารน่ะคือต้องการความเห็นใจจากลูกหลานน่ะลืมแล้วทิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โอ๊ย
คืออย่างน้อยๆคือถ้าไม่ไปทิ้งอย่างน้อยๆนะครับ
ครับ
จุดธูปบอกกันสักนิดนึงแล้วก็เผาทิ้งอะไรก็ได้ครับอย่าไปทำแบบนั้นเลย
อืมๆๆ ครับ เนาะ เออไม่เอานะเอาไปทิ้งอย่างนั้นผมฟังแล้วผมโอ๊ยเออแต่อยากบอกคุณต้อยสนุกมากครับเรื่องนี้
ครับ
ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมครับผมชอบคุณต้อยเล่าเรื่อง
ก็ คืออย่างนี้ครับผมเคยเล่าคุณนัทครั้งแล้วครั้งหนึ่งคือผมเนี่ย
อืม ครับอืม ครับ
คือเหมือนเซนส์มันเปิดนะครับตอนเห็นงานศพคุณตา
อืม ครับ เออ
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นอยู่
ครับ อืม
ก็คือเหมือนเราจิตเราเปิดนะครับ
ครับ อ้อ
มันมองเห็นนะครับ
ครับอือฮึ
แต่มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าบางอันบางทีมันก็ไม่ปฏิติประต่อเป็นเรื่องแต่มันก็ยังมีเรื่องอีก
ได้ อืม ครับ อืม
เดี๋ยวไว้วันไหนผม
ครับเอาๆ
ขอรำลึกแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ด้วยความยินดีฮะด้วยความยินดีเดี๋ยวถ้าวันไหนนึกขึ้นได้นะฮะโทรมาเล่ากันละกันนะหรือว่าถ้ามีเขาเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษแบบนี้มันเปิดเนี่ยนะฮะเดี๋ยววันไหนถ้าเรามีกิจกรรมไปเดินสายอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยววันหลังชวนมาด้วยนะครับเผื่อว่ามาด้วยกันแล้วอาจจะสัมผัสได้เจอเห็นอะไรแบบนี้เนาะนะครับลองดูกันแล้วกันแต่คืนนี้ขอบคุณมากคุณต้อยนะครับหวังว่าเราคงได้เจอกันอีกในครั้งต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ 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 ได้ครับ ครับ ครับผมครับ ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฮะ